สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XUEXIZHONGWEN นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาฝึกอ่านพินอินจีนกันค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนอ่านพินอินจีนนะคะ พินอินจีนคืออะไร พินอินจีนคือระบบการเทียบเสียงภาษาจีน โดยการใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษแทน โดยภาษาจีนสำเนียงที่จะใช้เนี่ยเป็นมาตรฐานจะเป็นภาษาจีนกลางนะคะ หรือที่เรียกว่าจีนแมนดาริน ซึ่งพินอินจีนเนี่ยจะประกอบด้วย สามส่วนที่ใช้ในการออกเสียงได้แก่ พินอินพยัญชนะ พินอินสระ แล้วก็วรรณยุกต์ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าพินอินพยัญชนะเนี่ยออกเสียงยังไง พินอินพยัญชนะนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบสาม ตัวนะคะ ตัวแรกอ่านว่าปัว ตัวนี้จะคล้ายๆกับคำว่าสามารถเทียบเสียงภาษาไทยได้คือปอปลานั่นเองค่ะ อ่านตามนะคะ ปัว ปัว พัว ตัวนี้เทียบได้เหมือนตัวพอพานภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะมีการพ่นลมแล้วก็เน้นคำออกมามากกว่านะคะ พูดตามนะคะ พัว พัว คำนี้อ่านว่า มัว มัว เทียบได้เหมือนมอม้าในภาษาไทยนั่นเองค่ะ อ่านตามนะคะ มัว มัว ฟัว ตัวนี้เทียบได้เหมือนฟอฟันของภาษาไทยนั่นเองค่ะ พูดตามอีกรอบนึงนะคะ ฟัว ฟัว เตอ ตัวนี้เทียบได้เหมือนตอเต่าของภาษาไทยค่ะ พูดตามนะคะ เตอ เตอ เทอ ตัวนี้เทียบได้เหมือนทอธงหรือว่าทอทหารในภาษาไทยนั่นเอง แต่ว่าจะมีความพ่นลมออกมา มีความแบบว่าเราจะใช้ลิ้นนะคะ ติดบนเพดานปากมากกว่าค่ะ ลองเทียบเสียงกับคำว่า ตือดูนะคะ ตือจะมีเป็นความต่อเต่า แล้วก็จะมีความแบบลิ้นติดเพดานนิดหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าคำว่าเทือ ทือเนี่ยจะมีความแบบลมออกมามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเทือนะคะ จะมีความลม <laughs> ออกมามากกว่านั่นเอง ต่อไปค่ะ เนื้อ ตัวนี้เทียบได้เหมือนนอหนูของภาษาไทยนั่นเองค่ะ พูดตามนะคะ เนื้อ เนื้อ ต่อไปค่ะ เลือ ตัวนี้เหมือนลอลิงในภาษาไทยเลยค่ะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก พูดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ เลือ เลือ เกือ ตัวนี้เทียบได้เหมือนกอไก่ในภาษาไทยค่ะ พูดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ เกือ เกือ ต่อไปค่ะ คือ ตัวนี้จะคล้ายๆคอควายนะคะ แต่ว่าจะมีความ เอ่อ จะรู้สึกว่าในลำคอของเราเนี่ยมีการสั่นสะเทือนนิดนึงนะคะ จะใช้แบบว่าในลำ เน้นในลำคอออกมาเนาะ พูดตามด้วยกันนะ คือ คือ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คือ คือ ตัวนี้จะคล้ายๆตัวฮอนกฮูกไหม หรือว่าข้อควายก็ไม่เชิงนะคะ มันเหมือนกับจะผสมกันมากกว่านะคะ จะออกเสียงคือเฮอเฉยๆ ก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันจะมีความแบบใช้ลำคอของเราอะค่ะ ในการเปล่งเสียงออกมานะ มันก็จะได้คำว่าคือ คือ หรือลองเอาคอควายผสมกับฮอนกฮูกดูนะคะ <laughs> ลองฝึกเยอะๆนะทุกคน ต่อไป จี จี ตัวนี้คล้ายๆจอจานเลยค่ะ แต่ว่าจะมีความ เอ่อ เอาฟันบนกับฟันล่างเนี่ย กระทบกันแน่นๆเลยนะ เดี๋ยวพูดตามด้วยกันนะ จี จี ต่อไป ชี ตัวนี้ถ้าในภาษาไทยเนี่ยเราเขียนว่าชีใช่ไหมที่เป็นชอช้าง แต่ว่ามันไม่ใช่ชอช้างนะ มันจะมีความ เอ่อ ตัวจอจานกับชอช้างผสมกัน ลองเอาให้แบบพูดพร้อมๆกันเอามาผสมกันดู มันจะได้เป็นเสียงคำว่าชีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองพูดตามด้วยกันนะคะ ชี ชี ต่อไปค่ะ ชี ชี ตัวนี้นะคะจะแตกต่างกับตัวอื่นโดยที่ฟันบนและฟันล่างจะไม่สบกันนะ แต่ว่าเราจะออกเสียงออกเสียงเนี่ยผ่านช่องลมของปากนั่นเอง โอเค พูดตามด้วยกันนะคะ ชี ชี ต่อไปค่ะ จือ จือ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับคำว่าจีเลยค่ะ แต่แค่เป็นจือนั่นเองนะคะ ตัวจือค่ะ พูดตามด้วยกันนะคะ จือ จือ ต่อไป ซือ ตัวนี้ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีความกระแทกลมออกมาเยอะมากที่สุดเลยนะคะ โอเค พูดตามด้วยกันนะคะ ซือ ซือ ต่อไปค่ะ ซือ ซือ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับซอโซ่หรือซอเสือในภาษาไทยเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จือ จือ ตัวนี้นะคะเราจะมีใช้ใน เออเขาเรียกว่าอะไร ม้วนลิ้นขึ้นหรือกระดกลิ้นขึ้นไปให้ติดเพดานนะคะ ให้ตรงที่ใต้ลิ้นของเราเนี่ยมีช่องว่างเนาะ แล้วก็พูดคำว่าจื้อออกมาค่ะ มันจะ มันจะเปล่งเสียงออกมาได้ โอเค เราพูดตามด้วยกันนะคะ จื้อ จื้อ ต่อไป ชื่อ ชื่อ ตัวนี้หลักการเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเราจะพ่นลมออกมามากกว่านะคะ ซึ่งตัวนี้จะออกเสียงยากนิดนึง แต่ว่าถ้าทุกคนฝึกไปเรื่อยๆทุกคนก็จะทำได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ชื่อ ชื่อ ตัวนี้ใช้ลิ้นติดเพดานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีจะเว้นช่องตรงใต้ลิ้น แล้วก็ฟันทั้งบนและล่างจะไม่สบกันนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงยากนิดหน่อย แต่ว่าให้ทุกคนลองฝึกพูดด้วยกันเยอะๆนะคะ มาพูดด้วยกันอีกรอบนะ ชื่อ ชื่อ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ รือ รือ ตัวนี้ออกเสียงว่ายือตามเหมือนที่เราเขียนเลยก็ได้ค่ะ มันจะเป็นการเอ่อกระดกลิ้นขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ อี อี ต่อไปค่ะ วู วู โอเค ต่อไปเป็นสระเดี่ยวพินอินนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ สระเดี่ยวพินอินมีหกตัวนะคะ ตัวแรกคือสระอา เหมือนสระอาเลยค่ะ แต่ว่าโทนเสียงมันจะมันจะสูงขึ้นอีกนิดเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวฟังเราพูดนะ อา อา สระต่อไป เออ เออ ตัวเนี้ยไม่ใช่สระเออนะคะ แต่ว่ามันคือสระเออนั่นเองค่ะ มันจะมีความแบบเหมือนขย้อนออกมานิดหน่อยนะ มันจะแตกต่างกับภาษาไทยแบบสิ้นเชิงเลยนะทุกคน มันจะเรียกว่ามันจะใช้เสียงไทยแบบเดี่ยวๆก็ไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวฟังเราพูดอีกรอบนะ เออ เออ ต่อไปสระ โอ โอ หรือสระอ อ นั่นเองค่ะ ต่อไป อี อี ต่อไป อู อู ต่อไปสระ ยู ยู ตัวนี้นะคะ เหมือนเราทำปากอู แต่ว่าออกเสียงอี งงไหม มันคือสระยูนะคะ เราให้มันเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ก็คือเราออกเสียงอี แต่ทำปากอู โอเค เดี๋ยวฟังเราพูดอีกรอบนะ ยู ยู โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ สระประสมพินอิน เรามาดูสระประสมพินอินนะคะ สระแรกคือสระไอ ไอ ต่อไปสระเอา เอา ต่อไปสระอัน อัน ต่อไปสระอัง อัง ต่อไป อง อง ต่อไป โอ โอ ต่อไป A A ต่อไป N N ต่อไป เอิง เอิง ต่อไป er er ต่อไป ยา ยา ตัวนี้นะคะจะถ้าเทียบเสียงภาษาไทยเนี่ยเหมือนสระเอียใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีความแบบตัวท้ายๆจะอ้าปากกว้างกว่านั้น เราจะออกเสียงว่ายา ยา อย่างนี้นะคะ ต่อไป เยา เยา ต่อไป เย เย ต่อไป ยู ยู ต่อไป ยัน ยัน ต่อไป ยัง ยัง ต่อไป อิน อิน ต่อไป อิง อิง สระนี้นะคะ ให้เราพูดภาษาอีกับสระอึผสมกันนะ มันก็จะเป็นคำว่า อิง อิง อย่างนี้นะคะ ต่อไป ยง ยง ต่อไปสระวา วา ต่อไป วัว วัว ต่อไป อุย อุย ต่อไป วาย วาย ต่อไป วัน วัน ต่อไป อุน อุน นะคะ ต่อไป วัง วัง ต่อไป วง วง ต่อไปสระเยเยต่อไปสระเยนเยนต่อไปสระยินยินค่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูวรรณยุกต์พินอินบ้าง วรรณยุกต์พินอินนะคะ มีทั้งหมดห้าเสียงนะคะ เสียงแรกก็คือเสียง อา เสียงนี้จะเป็นเสียงที่มีคีย์ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นเสียงเรียกว่าเสียงหนึ่งเนาะ โอเค เรามาฟัง เราพูดอีกรอบหนึ่งเนาะ อา อา เสียงที่สอง อา อา เสียงที่สาม อา อา เสียงที่สี่ อา อา เสียงที่ห้า อะ อะ เสียงที่ห้าเป็นเสียงเบานะคะ มักจะอยู่ท้ายประโยคหรือท้ายคำศัพท์นะคะ เสียงนี้จะออกคล้ายๆเสียงหนึ่ง แต่ว่าจะลดลงมาครึ่งเสียงนั่นเองค่ะ โอเค เรามาทวนกันนะ เสียงหนึ่งก็คือ อา เสียงสอง อา เสียงสาม อา เสียงสี่ อา เสียงห้า อะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตารางในการประสมตัวพินอินกับตัวสระนะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวพินอินเนี่ยจะประสมกับสระอะไรได้บ้าง ตัวแรกนะคะ ก็จะประสมได้กับสระ R O I A เอา อัน เอิน อัง เอิง อี เอียว เอ เอียน แล้วก็อินนะคะ เรามาดูกันว่ามันอ่านยังไงกันเนาะ ช่องนี้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านไปพร้อมๆกับเราเลยนะ โอเค พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปออา ปา ปอโอ โป ปอไอ ไป ปอเอ เป ปอเอา เปา ปออัน ปัน ปอเอิน เปิน ปออัง ปัง ปอเอิง เปิง ปออี ปี ปอเอียว เปียว ปอเอีย เปีย ปอเอียน เปียน ปออิน ปิน พออา พา พอโอ โพ พอไอ ไพ พอเอ เพ พอเอา เผา พอโอ โพ พออัน พัน พอเอิน เพิน พออัง พัง พอเอิง เพิง พออี พี พอเอียว เพียว พอเอีย เพีย พอเอียน เพียน พออิน พิน มออา มา มออ มัว มอเออ มือ มอไอ ไม มอเอ เม มอเอา เมา มอโอ โม มออัน มัน มอเอิน เมิน มออัง มัง มอเอิง เมิง มออี มี มอเอียว เมียว มอเอีย เมีย มออิว มิว มอเอียน เมียน มออิน มิน ฟออา ฟา ฟออัว โฟ ฟอเอ เฟ ฟอโอ โฟ ฟออัน ฟัน ฟอเอิน เฟิน ฟออัง ฟัง ฟอเอิง เฟิง ตออา ตา ตอเออ เตอ ตอไอ ไต ตอเอ เต ตอเอา เตา ตอโอ โต ตออัน ตัน ตออัง ตัง ตอเอิง เติง ตออง ตง ตออี ตี ตอเอียว เตียว ตอเอี เตีย ตออิว ติว ตอเอียน เตียน ทออา ทา ทอเออ เทือ ทอไอ ไท ทอเอา เทา ทอโอ โท ทออัน ทัน ทออัง ทัง ทอเอิง เทิง ทออง ทง ทออี ที ทอเอียว เทียว ทอเอีย เทีย ทอเอียน เทียน นออา นา นอเออ เนอ นอไอ ไน นอเอ เน นอเอา เนา นอโอ โน นออัน นัน นอเอิน เนิน นออัง นัง นอเอิง เนิง นออง นง นออี นี นอเอียว เนียว นอเอีย เนีย นออิว นิว นอเอียน เนียน นออิน นิน ลออา ลา ลอเออ ลือ ลอไอ ไล ลอเอ เล ลอเอา เลา ลอโอ โล ลออัน ลัน ลออัง ลัง ลอเอิง เลิง ลออง ลง ลออี ลี ลอเอีย เลีย ลอเอียว เลียว ลอเอีย เลีย ลออิว ลิว ลอเอียน เลียน ลออิน ลิน
ขออนุญาตขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะ
อ่าถ้าสมมติว่าตัว นี้เนาะตัว c เนี่ยตัวหรือตัวจืนะคะ ตัวจืเนี่ยผสมกับสระอีจะอ่านเป็นจืทันทีนะคะจืซืซืเหมือนกันหมดเลยค่ะจืซืซืจืซืซืนะคะ ตัว อี ก็เหมือนตัว r ก็เหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวมาอ่านด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม จออาจา จอเอเจ จออืจือ จอไอใจ จอเอเจ จอเอาเจ้า จอโอโจ จออันจาน จอเอินเจิน จออังจาง จอเอิงเจิง จอองจง ชออาชา ชอเอเชอ ชออืชอ ชอไอไช ชอเอาเชา ชอโอโช ชออันชัน ชอเอินเชิน ชออังชัง ชอเอิงเชิง ชอองชง ซออาซา ซอเอเซอ ซออีซือ ซอไอไซ ซอเอาเซา ซอโอโซ ซออันซัน ซอเอินเซิน ซออังซัง ซอเอิงเซิง ซอองซง จออาจา จอเอเจอ จออื จือ จอไอใจ เอาใหม่ จออีจือ จอไอใจ จอเอเจ จอเอาเจ้า จอโอโจ จออันจัน จอเอินเจิน จออังจาง จอเอิงเจิง จอองจง ชออาชา ชอเอเชอ ชออีชือ ชอไอชัย ชอเอาเชา ชอโอโช ชออันชัน ชอเอินเชิน ชออังชัง ชอเอิงเชิง ชอองชง ชออาชา ชอเอเชอ ชออีชือ ชอไอไช ชอเอเช ชอเอาเชา ชอโอโช ชออันชัน ชอเอินเชิน ชออังชัง ชอเอิงเชิง รอเอเรอ รออีรือ รอเอาเรา รอโอโร รออันรัน รอเอินเริน รออังรัง รอเอิงเริง รอองรง จีอีจี จียาจา จีเอลเจียว จีเอเจีย จีอิวจิว จีเอียนเจียน จีอินจิน ชีอีชี ชีเอียเชีย ชีเอลเชียว ชีเอเชีย ชีอิวชิว ชีเอียนเชียน ชีอิน ชิน 西一西西呀虾西腰肖西一西西有修西烟仙西阴心ต่อไปเกอเคอเคอค่ะกออากากอเออกือกอไอไกกอเอเกกอเอาเกากออันกันกอเอินเกินกออังกังกอเอิงเกิงกอองกงคออาคาคอเออคือคอไอไคคอเอเคคอเอาเข้าคอโอโคคออันคันคอเอินเคินคออังคังคอเอิงเคืองคอองคงคออาคาคอเออคือคอไอไคคอเอเคคอเอาเข้าคอโอโคคออันคันคอเอินเคินคออังคังคอเอิงเคิงคอองคง谢谢大家的关注ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์แล้วก็จะได้ฝึกอ่านพินอินแล้วก็พูดจีนไปด้วยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ